อ่ะเปิดตัวฮะเปิดตัวแล้วนะคะเอออย่าเรียกเขาเปิดตัวเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดตัวต้องต้องเห็นต้องต้องเห็นหน้าออใช่อันนี้เห็นแค่แขนก็คือไปเปิดแขนเห็นเห็นไปครึ่งหนึ่งอ่าเปิดเปิดครึ่งตัวหรอครึ่งหน้าครึ่งหน้าอะไรที่ตอนนี้ยังไม่เปิดเต็มเต็มเต็มขนาด เออศึกษากันอยู่ครับตอบแบบดาราเลยกำลังศึกษากันอยู่เฉยจริงวันียังไม่ได้มีสถานะป็นแฟนใช่ใช่ใช่ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่แต่ปกติถ้าเกิดศึกษาจะไม่ค่อยเปิดสถานีอะค่ะเออวันนั้นวันนั้นมาหรนั่นสิวันนั้นก็ยังไงคือวันนั้นก็ตั้งใจลงกันแหละอ้าวนะเราก็ตั้งใจลงนั่นแหละมันความลักมันอัดอั้นจนมันแบบพังคูมันต้องต้องโทรหรือยังไงทิศ คือเหมือนกับเราเป็นคนสาธารณะบางครั้งแบบเคยไหมเวลาเราคบกับใครสักคนแล้วเขาก็ซ่อนเราไว้ไม่เคยฮะเคยไมไม่เคยมีหมายถึงแบบว่าหมายถึงว่าแบบคุณผู้ชมที่ดูอยู่เงี้ยเวลาเวลาเราคุยกับใครมาตั้งนานแต่เขาไม่เคยลงรูปกับเราเลยไม่เผยไม่เออทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยจมีฝั่งหนึ่งที่รู้สึก เสียใจหรือน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้เออเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบคุยคุยอยู่เนี่ยเฮ้ยเราโอเคนะที่แบบที่แบบจะมาอยู่ในสตอรี่เราเราโอเคอเถ้าเกิดแบบไม่งั้นเขาก็จะดูเหมือนไม่ให้เกียิกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเาอ๋อคุยกับใครก็แคร์ทุกคนแหละครับเขางอนหรือว่าเราอยากเรเองเฮ้ยเขาไม่งอนเลยเพราะว่าอ่ามันมันมีจุดพีค ตอนแรกก็ลงคิดว่าจะดีใจอืออ่าสรุปคือตื่นมาเป็นข่าวร้องไห้เลยน้องเขาอะร้องไห้ร้องวงการอะเนาะเออคือเขาเขาตกใจมากที่แบบว่าเอ่อโทรศัพท์เขาดังทั้งวันทั้งคืนแล้วมีจะม่คนิดวร์ปแล้วหรอพี่เพชรไม่มีวร์ปไม่มีว้าฟเขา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 ไปปิดปิดทุกช่องทางของเขาหมดเลยเออเออเอออใช่ปิดไอจีปิดทุกอย่างไปเลยแบบไม่มนช็อกช็อกแล้วก็ร้องโอมร้องไห้ว่าแบบมันเหมือนแบบ เขาไม่เขาไม่ใช่คนสาธารณะเขาก็เหมือนแบบเขาเรียกกันอะไรครับไม่เคยเจอแบบนี้ความเป็นส่วนตัวเออแต่ดาราไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่คนธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องคขานี้เราไปเจอได้ไงพี่เพชรเจอได้ยังไงล่ะครับเออมันก็บังเอิญแบบวัยรุ่นทั่วไปแบบกินข้าวกินข้าวกินข้าวแล้วเจออะไรแบบเนี้ยก็เลยไปดี ก็เลยเข้าไปคุยค oh. ุยแบบไปคุยกับโต๊ะ no. ข้างก่อนบังเคยไปเจอรุ่นพ <like. S 2> mm ี่ในวงการอยู่โต๊ะข้างแต่ว่าโต๊ะเขาก็ถัดไปอีกเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการโต๊ะเามันก็ไม่เชิงเป้าหมายเราก็รู้สึกเออคนนี้น่ารักดีเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการนั่นแหละยืนอยู่ข้างถนนน่ะก็ยืนคุยในร้านอาหารคุยคุยคุยจนสุดท้ายเนี่ยเขามีคนเขาขอถ่ายรูปใช่ไหมปุ้งปังปุ้งปังเราก็เลยหันไปแซล ต๊ะทุกโต๊ะแถวนั้น่ะเพื่อเพื่อให้เราได้แบบให้ชิงไปโดนให้ชิงชิงชิงไปโดนน้องเขานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วมีมีพ่อสื่อไหมฮะตอนที่ไม่ไม่มีพ่อสื่อสื่อเองเลยผมสื่อเองไม่ไดขอเบอร์เลยหรือยังหรอไม่ไม่ด้ขอเบอร์นะขอขอไอจีขอไอจีขอไอจีใช่ชื่ออะไรนะคะชื่อชื่ออะไรคืออะไรชื่อเชออะไรกันเราออ ไม่ยังไม่ได้คบกันเลยครับผมประมาณสามเดือนเขาตอนที่ไปแบบทำการศึกษาเขาาตกใจหรือว่าย่งไรก็ไม่ทำการศึกษาเหมือนน้องเขาเป็นกบหรือเป็นอะไรตัวอย่างรอการทดลองก็หมายถึงน้องเขาเป็นยังไงเหรอไม่เขาตกใจไหมหรือเขากลัวบีเตอเออเขาเขาตกใจเพราะตอนนั้นน่ะคือผมอ่ะ นั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยแต่แต่ไม่ใช่ผู้หญิงของผมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นแบบเพื่อนผมมากับแฟนแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนของแฟนเขาแล้วเหมือนกับว่าน้องคนนี้เขาเห็นเขาเห็นเรามากับผู้หญิงเขาก็มีเขาก็มีความเผือกนิดนึงว่าอุ้ยเป็นแฟนใหม่ดีเจเพชรเจ้ากับแฟนใหม่เหมือนเขาก็เลยดูแบบสนใจว่าแบบไอ้ใครอ่ะเขามากับใครอยากเข้าวงการอย่างนี้เข้าคอนเทอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาแบบ อยากรู้ว่าเรามากับใครแต่ก็คือพอเราเห็นแวบแรกคือเขาสเปคเราไม่เหมยปิ้งเลยเลยไม่เหมยไม่เหมยไม่เหมยจะเชื่ออะไรล่ะพี่เพชรไม่บอกอออออกจะเหมือนจะอินเตอร์นิดนิดไซฟอร์หรอไซฟอร์หรอเออเออเออส่วนยอดไม่ได้สักตัวหนึ่งเอาขึ้นกันไหนพี่ไม่มีเลยยังยังยังเรียนอยู่เลยเฮ้ยใช่ใช่เรียนอะไรเรียนนี่คือมัธยมด้วยนะเฮ้ย ได้ยังไงก็ดีเย้ยตำรวจจับมหาลัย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 ห่างกันกี่ปีคะพี่ห้าห่างกันกี่ปีคะพระเจ้าช่วยถึงยี่สิบแปดระมาณใช่ประมาณยี่สิบกว่าใช่ใช่แล้วน้องเขาเคยถามน้องเขาไหมว่าน้องเขาตอนนี้มันคุยเปนสามเดือนแล้วเขาน่าจะต้องมีความถูกอกถูกใจอะไรแล้วบ้างแหละครับก็พอน่าจะพอมีบ้างแล้วนะเออแล้วน้องบอกไหมคะว่าชอบอะไรพี่เพชรไม่เลยผมแค่ถามว่าเฮ้ย พี่แก่แล้วเออเฮ้ยน้องก็บอกไม่แก่นี่เราคุยกันต่อได้ละใช่ต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะเพราะอายุห่างกัน่เยอะแบบนี้จูนเยอะจูนเยอะจูนเยอะมากมากแบบมากถึงมากที่สุดอะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันอะไรที่เราไม่เข้าใจวัยรุ่นดีกว่าอ๋ออาเช่นเช่นเช่นสมมติว่าอันนี้แบบเป็นเป็นเกตความรู้สำหรับคนแก่แบบรุ่นเดียวกับผมแล้วกันอ่าอ่าเดี๋ยวลุงๆคนไหนอยากติดเด็กเออใช่ก็คือ บาก็เราเราเราแชทกับเขาใช่ไหมอ่าเขาก็เรียกเรียกแทนตัวเองว่าเขาเอออ่าแล้วแล้วก็เรียกแทนพี่ว่าเป็นพี่อ่าแต่ร <AH ุ่นเราเนี่ยเขาเนี่ยมันก็ค oh, ือเขาตัวเองอ่าออ้ยน้องเขาต้องชอบเราแน่เลยอ๋อแต่จริงๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาจะใช้เขากับเพื่อนเขากับเธอเออแต่เราไม่เข้าใจเราไปอ่านว่าเขาแทนตัวเองว่าเขา งั้นฉันต้องพิมพ์กลับไปว่าตัวเองเหรอเอออ่านึกออกไหมเพื่อจะเป็นเขาตัวเองเขาตัวเองคือกูเข้าใจผิดคนเดียวมาเว่าตลอดอันนี้ไปดูความจริงตอนไหนพี่เพชรก็ถามเขาไงว่าว่าเฮ้ยแบบเรียกเขาตัวเองกันแบบเนี้ยมันมันมันคือยังไงเออเขาก็บอกว่าอ่าวพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคือคือวัยรุ่นเขาก็เรียกเพื่อนว่าเขาเธอกันหมดอะไรอย่างเงี้ย ครับใช่ครับแล้วางนี้เราต้องกลับมาเหมือนแบบใช้ชีวิตไปรุ่นอีกครั้งนะพี่เน็กอย่างเช่นการแฮงเอาท์หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องแฮงเอาท์ไปในร้านที่แบบเอ่อออกมาหูดับหูดับไปสองวันหูดับไปสองวันเลยยังยืนไม่มีก็นั่งอะไรเงี้ยเนาะด้วยความที่เราอายุเยอะนะเราก็ยังพร้อมรู้จักริกเซิร์ฟหรือหรือเจ้าของร้านบ้านที่แบบขอเก้าอี้ให้นั่งหน่อยก็โทรไปขอเก้าอี้ขออะไรนั่งได้อะไรเงี้ยเพราะยืนไม่ไหวหรอก หูก็จะระเบิดเหมือนกันตั้งกับเขาไม่ไหวแล้วเนอะอืมใช่ตั้งซาเอาเฮ้ยผมก็ยะืนเต้นได้แต่ยืนนานไม่ได้เจ็บหลังได้เข้าแกงเพื่อนทาไหมคะเข้าก็เข้านะเพื่อนเขาว่าไงเพื่อนเขามีแซลไหมพี่เพชรไม่แซลแต่ก็จะมีสองฝั่งฝั่งเห็นด้วยกับฝั่งไม่เห็นด้วยแล้วเราแล้วเราชนะใจคนฝั่งไม่เห็นด้วยยังไงพี่เพชรเข้าหาไหมหรือยังไง ก็พยายามเข้าหาอยู่นะเออใช่ทําไมเขาถึงไม่เห็นด้วยเจ้าชู้ก็โหเออก็พวกก็พวกคุณน่ะจะาําให้ผมเป็นแบบคาโซโนวาอยู่เรื่อยขายยากมากเลยจะไปเล่ขายตัวเองยากลําบากเหลือเกินคาโซโนวามันคาดหัวอยู่แล้วเขาแล้วเขาไม่เขาคือมันแสว่าเป็นเรื่องนี้เล้เรื่องความเจ้าชู้เพื่อนเขากลัวว่าเพื่อนเขา เสียผู้หญิงหรือเปล่าอย่างนี้เออใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำให้ไม่ใช่ไม่จริงเราทำให้เขาไว้ใจเราได้ยังไงก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเราก็เราก็เป็นตัวของตัวเองอใช่ไม่หรอกเราก็โฆษณาไว้ตลอดแหละแบบเฮ้ยพี่แต่งงานอยู่นิวเคลียร์13ปีพี่ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะอย่างน้อยพอร์ตโฟลิโอพอร์ตงานผมนี่เนียบ ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลยนะ1ิบสาสบสีปีเนี่ยแล้วต้องให้นิวเคียร์ไปช่วยการันตีไหมอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่เจอวันนี้ไม่ได้เจอเจอยังเจอแล้วเจอแล้วแล้วขอว่าไงบ้างเขต้องผ่านเขาก่อนเจอแล้วเออเห็นบอกแล้วผ่านด่านอรหั์นิวเคลียร์อะไรเี่ยนิวเคลียร์ก็ขำเออเออเออใช่แล้วค่ะนิวเคียร์ก็ไม่ผ่านเนาะไม่หรอกเขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งแต่เขาเจอแล้วเขาเจอกันแล้ะ เอแซวไม่แซวไม่แซวแค่สะดุ้งตอนรู้อายุเฉยๆว่าพี่เด็กเนาะอย่างเงี้ยเออใช่เออแล้วเราลูกอะฮะอะไรนะครับกับลูกกก็พาเจอออไทก้าเหรอครับเออไทก้าโอเคงอมแงมเลยงอมแงมตี๋เหรอได้งอมแงมเลยเพราแสดงว่าเขาก็รักเด็กเขาชอบเด็กน่าจะใช่น่าจะคุยภาษาเดียวกัน เคียงไว้มันใกล้เคียงกันวันนี้พี่สายเออใช่วัยมันใกล้เคียงกันแล้วมองไปถึงแค่ไหนนะคะความรักอืออืก็โอ้ยอย่าเพิ่งสิบอกว่าเพิ่งคุยกันเฉยเออใช่แต่มองอนาคตแไปพี่เพชรหรือว่าไม่ได้ทำทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่งั้นวันต่อวันเนาะเออไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำครั้งนี้คุยคนเดียวใช่ไหมครับครับใช่ครับคุยคนเดียวครับเออใช่ครับแล้วเราจะพอมีโอกาสได้เห็น เพราะว่าแค่ครึ่งเป็นว่ารอจริงะได้เห็นเต็มเต็มตอนไหนอะตอนแคับสถานะหรือยังไงพี่เพชรอ่าใช่ก็มันต้องอยู่ที่เออโหหลายอย่างเนาะเออเออไม่งั้นเขาจะโดนจับตาไงอ๋อแล้วป้าน้องเขารู้ยังผมเคยลงไปซื้อกล้วยทอดที่มหาลัยเขาหลังจากมีมีข่าวคนแม่งนินทาแบบแบบที่เฮ้ยเพชรเจ้ามาเพชรเจ้ามาอะไรเงี้ยความปุ๊บปับเออผมยังรู้สึกแบบเฮ้ย แถวนี้มันข่าวมันกระพือแรงไว้แถวนี้ใช่อะไรแถวนีนครับไม่บอกพี่พชรแล้วเราขับรถไปไงคนมองอ่ะไม่ไม่ผมรถตู้เลยไม่ขับเลยอ๋อไม่ลงไปคนก็ตกใจใช่เห็นกล้วยแข็แล้วอดใจไม่ไหวลงไปหน้ามหาลัยเท่าน่อยพี่พชรกลัวไหมด้วยความไวัยมันต่างกันไม่กลัวนะใจสู้ อืมใจสู้รักเด็กเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเรามีประสบการณ์กับการคุ้เด็กมาตลอดชีวิตอ่าน้องนิวเขาก็ห่างใช่ตอนตอนน้องนิวก็ห่างกันเยอะใช่พัฒนามาเรื่อยๆแต่นี่คือแอดวานซ์คืออ่อนกับนิวเคลียสอีกใช่ใช่ใช่ตอนตอนที่น้องเขาร้องไห้ที่เหงาเราบอกเขายังไงอยู่เราคุยกับเขาอย่างไรเขาเ็้ามเขาก็ถามว่าเฮ้ยร้องไห้ทําไมหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนกับคนรู้จักเขาอ่ะ เพื่อนเขาทั้งหมดเนี่ย<ะ>ก็มองในรูปก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครไงความจักการใช่ก็แบบเฮ้ยคิดดีแล้วเหรอนน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือแบบบางคอมเมนต์ก็เอาไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้แต่ผมว่าให้กําลังใจนะ,ะเฮ้ยพาดหัวข่าวเขาบอกเธอสวยอยู่นะ,ะไม่ได้แบบข่าวเธอถือว่าดีนะ เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือชอบกินล้วยทอดอ่ะพี่เพีรใช่ชอบกินล้วยแขกมากข้แขกแถวมหาลัยอะไรอร่อยอ่ะคะไม่บอกไม่บอกเปิดตัวเนาะถ้าเป็นแฟนแล้วเปิดตัวเนาะพี่เพียรเนาะถ้าเกิดฝั่งนั้นเขารับสภาพกับการโดนอ่ถ่ายรูปหรือเป็นเป้าสายตามนุษย์ได้ก็ก็ได้เออเขาเปิดตัวัครอฝั่งเขาขอ เราเรายังไม่เป็นแฟนกันป๊อปปี้เลิฟอยู่เนาะพี่เพชรเนาะใช่ใช่ใช่ป๊อปปี้เลิฟมากโอเคย้อนกลับไปเหมือนเรียนมหาลัย14อีกครั้งเหรอฮะใช่เาไไหหนนนคนเปลี่ยนแถวมหาลัยแบบทุกอาทิตย์เลยกับช่วงนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเด็กไปมหาลัยครับถ้าคิดว่าไปสอนหนังสือถ้าเน็ตเจอนี่คือถ้าคือชาเน็ตเจอพี่เพชรมหาลัยไหนก็คือน้องไม่มาลัยนั้นแต่อย่าเจอผมหลายมหาลัยครับผม ครับ <Okay. S 2> ขอบคุณครับ